สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อน้องกีตาร์นะครับ
หนูชื่อน้องปันปันนะคะ
หนูชื่อน้องเบนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่
วัดท่าคอยจังหวัดเพชรบุรี
วัดท่าคอยจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งวัดท่าคอยนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาย้อนรอยประวัติศาสตร์ของวัดท่าคอย เขาว่ากันว่าวัดท่าคอยได้ตั้งมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะ
โห ชักอยากจะเห็นแล้วสิ
แล้วทำไมวันนี้เราถึงได้แต่งชุดไทยมาล่ะ
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของวัดยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปข้างในกันดีไหม
ไปกันเลย วัดท่าคอยเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง หลักฐานสำคัญของวัดคือ อุโบสถหลังเก่า มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี เป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย เพดานมีภาพเขียนสีประดับ เป็นจิตรกรรมที่เขียนบนพื้นไม้ ใกล้กับอุโบสถหลังเก่า มีเจดีย์เรียงกันสี่องค์ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีหอระฆัง ที่มีความงดงามตามแบบอย่างศิลปะของไทยผสมกับจีน และที่สำคัญ จิตรกรรมที่เพดานศาลาการประเรียน เป็นจิตรกรรมที่เขียนบนพื้นไม้ ซึ่งเป็นจิตรกรรมที่เก่าแก่ควรค่าแก่การศึกษาและเรียนรู้ เอาละครับเพื่อนๆ จุดแรกที่เราจะพาไปย้อนรอยประวัติศาสตร์คือ อุโบสถหลังเก่า
แล้วมันมีอะไรน่าสนใจหรอกีตาร์
มีหลายอย่างเลยแหละปันปัน
งั้นเรารีบไปกันเถอะ
โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลย
อุโบสถหลังเก่า เป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย มีฐานอ่อนโค้ง ด้านหน้าต่อมุขยื่นออกมาประมาณ สี่ เมตร ผนังด้านข้างมีเสาอิงประดับลายปูนปั้น ภายในอุโบสถหลังเก่า มีลักษณะพื้นปูนขัดเรียบปูทับด้วยเสื่อน้ำมัน มีพระประธานปางมารวิชัยองค์ขนาดใหญ่ ประทับบนฐานประดับปูนปั้นปิดทอง เบื้องหน้ามีพระสาวกปูนปั้นนั่งพับเพียบพนมมือนั่งบนฐานกลีบบัวใต้ฉัตรสามชั้น เพดานมีภาพเขียนสีประดับ เป็นจิตรกรรมที่เขียนบนพื้นไม้
โห กีตาร์แค่จุดแรกก็ว้าวแล้ว แล้วเราจะไปไหนต่อกันดีล่ะกีตาร์
ก็ไปจุดที่สองไงเบน
แล้วจุดที่สองคืออะไรหรอ
คือเจดีย์สี่องค์ยังไงล่ะ พวกเธอพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วถ้าพวกเธอสองคนพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
งั้นไปกันเลย
ไปกันเล ย
เอาละครับเพื่อนๆ ด้านหลังของผมคือเจดีย์สี่องค์ เดี๋ยวเราจะพาไปชมความงดงามของเจดีย์ทั้งสี่องค์กันเลยครับ
โอเค
เจดีย์สี่องค์ ด้านหน้าอุโบสถ มีเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองขนาดเล็ก ตั้งเรียงกันอยู่สี่องค์บนฐานเดียวกัน ฐานเจดีย์เป็นฐานสิงห์สองชั้น ถัดขึ้นไปเป็นฐานบัวกุ่ม บัวปากปิง องค์ระฆัง บัลลังก์เหลี่ยม เสาหาร เถาบัว ปียอด และลูกแก้ว ถัดไปเบื้องหน้ามีกลุ่มเจดีย์ลักษณะเดียวกันอีกสามองค์ แต่มีขนาดย่อมกว่า
เป็นไงเพื่อนๆ เราก็ได้รู้จักเจดีย์สี่องค์กันไปแล้ว
แล้วตอนนี้กีตาร์พาพวกเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
จุดที่สามไงคือหอระฆังวัดท่าคอย
กีตาร์และป้ายนี้หมายถึงอะไรหรอ
ก็นี่ไง หอระฆังวัดท่าคอย ได้ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากร เป็นโบราณสถานแห่งชาติด้วยนะ
ว้าว ชักอยากจะขึ้นไปแล้วสินะ
มันได้อยู่แล้ว
หอระฆัง เป็นอาคารประยุกต์ทรงสี่เหลี่ยมโดยสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีความงดงามตามแบบอย่างศิลปะของไทยผสมกับจีน สูง ห้า เมตร กว้าง สามจุดห้า เมตร ยาว สามจุดห้า เมตร ตั้งอยู่เบื้องหลังพระอุโบสถหลังเก่า เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ฐานก่อทึบฐานสิงห์ ประดับลายปูนปั้นที่มุมรูปดอกไม้ และมีอาคารทรงจีนเทปูน
เป็นไงล่ะพวกเธอ เราก็ได้ไปดูหอระฆังกันมาแล้ว พวกเธอชอบไหม
ชอบสิ กีตาร์แล้วพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ไม่ต้องไปแล้วเพราะเราพาเธอมาถึงแล้ว
ฮะ ที่นี่เหรอกีตาร์
ใช่
กีตาร์และที่นี่เรียกว่าอะไรหรอ
เขาเรียกศาลาการเปรียญยังไงล่ะ
ที่นี่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยกีตาร์
มีสิของดีอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราพาไปเอง
ศาลาการประเรียน เป็นเรือนไม้ทรงไทยขนาดใหญ่ มีจิตรกรรมฝาผนัง และมีธรรมาสน์จำหลักลงรักปิดทอง ตั้งอยู่ตรงกลางห้องที่หก พื้นศาลาปูด้วยไม้กระดาน จิตรกรรมที่เพดานศาลาการประเรียน เป็นจิตรกรรมที่เขียนบนพื้นไม้ ถือรองพื้นด้วยดินสอพองผสมกาว ลักษณะของเนื้อที่จัดแบ่งเป็นห้องไม่เขียนเป็นเรื่องราว แต่จะเขียนลักษณะเป็นเรื่องของภาพประดับ ซึ่งแฝงด้วยคติธรรมโดยเขียนลวดลายหรือตัวลายประกอบบ้าง ตัวภาพสัตว์บ้าง ภาพทุกห้องจะล้อมรอบด้วยกรอบ ซึ่งเขียนเป็นลายดอกไม้และลายชายผ้า
เป็นไงล่ะพวกเธอเราบอกแล้วของดีอยู่ด้านใน
เราเชื่อแล้วกีตาร์เราไม่เคยเห็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลย
หมดแล้วหรือยังกีตาร์ที่ที่กีตาร์จะพาพวกเราไป
ยังยังเหลืออีกหนึ่งที่รับรองว่าพวกเธอต้องชอบแน่ๆ
โอเคเราจะรอดู
ไปกันเลยถึงแล้วที่นี่ไงที่เราจะพาพวกเธอมา
โหวัดท่าคอยมีแบบนี้ด้วยเหรอกีตาร์
ใช่ ด้านหลังเรามีคลองด้วยเหรอกีตาร์
ที่นี่เขาไม่ได้เรียกคลองจ้ะเขาเรียกว่าแม่น้ำเพชรบุรีที่ไหลผ่านวัดท่าคอย
อ๋อ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
พวกเธออย่าเพิ่งตกใจไปเพราะว่ายังมีอะไรให้ดูอีกเยอะงั้นงั้นไปกันเถอะ
สิ่งแวดล้อมวัดท่าคอยและระบบนิเวศ บริเวณรอบวัดท่าคอยยังมีแม่น้ำสายสำคัญคือ แม่น้ำเพชรบุรี ที่เป็นแม่น้ำสายหลักในการดำเนินชีวิตของชุมชนวัดท่าคอย โดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรรม และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ โดยเฉพาะปลาตะเพียน ปลาตะเพียนมีลักษณะตัวมีสีเงินแวววาว ด้านหลังมีสีคล้ำเล็กน้อย ด้านท้องสีจาง มีการผสมพันธุ์และวางไข่ในช่วงฤดูฝน จะเก็บกินเศษอาหารที่ปลาใหญ่กินเหลือ หรือเก็บตะไคร่น้ำและปรสิตกิน จะอาศัยอยู่บริเวณรอบๆวัดท่าคอยจำนวนมาก ถือเป็นแหล่งที่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์
เป็นไงบ้างทุกคนวันนี้เราพามาเที่ยวประทับใจกันบ้างไหม
ประทับใจมากเลยกีตาร์เราเห็นเรือในท่าน้ำเราคิดถึงตอนที่เรามาเรียนเหเรือที่นี่เลย
ฮะ เหเรืออะไรเหรอปันหญิง วันนั้นเราไม่ได้มาโรงเรียน
ไม่เป็นไรนะเบนซ์เราถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยวเราเปิดวิดีโอให้ดู
บริเวณวัดท่าคอยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในจังหวัดเพชรบุรี ที่มีชาวบ้านนิยมเล่นการละเล่นเหเรือบก และจากคำบอกเล่าของอาจารย์วิจิตร ไฝสิริ หนึ่งในฝีพายของเรือนาวาท่าคอย ได้เล่าว่าช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดได้จัดการแข่งขันเหเรือบกขึ้น และได้เชิญหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมการแข่งขัน ชาวบ้านตำบลท่าคอยจึงรวมตัวกันส่งฝีพาย และเรือที่มีชื่อว่านาวาท่าคอย เข้าร่วมการแข่งขันจนได้รับรางวัลชนะเลิศในที่สุด นับเป็นความภูมิใจของชาวท่าคอย และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนมาจนถึงปัจจุบัน
เป็นไงล่ะเบนซ์เหเรือน่าสนุกไหม
น่าสนุกมากเลยปันปัน แต่น่าเสียดายที่เราไม่ได้มาโรงเรียน
เอาละทุกคนถ้าวันไหนพวกเธอว่างก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆของพวกเธอมาย้อนรอยประวัติศาสตร์ของวัดท่าคอยด้วยกันนะ
ได้สิ
ได้สิ
เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็ได้พาเพื่อนๆทุกคนไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ของวัดท่าคอยกันมาครบแล้วพวกเราทั้งสามคนขอเชิญเพื่อนๆทุกคนไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ของวัดท่าคอยด้วยกันนะครับ
แต่กีตาร์ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วอ่ะ
ใช่ ใช้พลังงานไปเยอะด้วย
ได้เลยเดี๋ยวเราพาไปหาของอร่อยๆกินที่อำเภอท่ายางกันสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ